จะมาโชยไก่มึงดู <laughs>
ถ้าเกิดมันแพ้ ตากูนะ ตากูนะ ถ้าเกิดมันแพ้
อืด อือ
ไอ้ควายเอ้ย
ไอ้เหี้ย กูตีผิด ขออภัยกับคำหยาบ ได้ครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 มาดิครับ มาดิ เนี่ยมันบังคับไปตรงนี้เนี่ย
อยากเล่นมาก
ก็มาดิครับ เนี่ยมัน เฮ้ย มันมาตรงนี้เฉย เออ
What? มันกาก
ก็มา เออ เออ ขอโทษทีครับ ไปเป็นมะเร็งจริง เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
เดี๋ยวหนูเล่นให้ไหม เดี๋ยวเขาเล่นให้ไหม
กองสนนะกองแกงไม่นับได้ ขอโทษทีครับ ไปเป็นมะเร็งจริงกองสนุกแกงไม่นับ น้องก็แกงยังไงชีวิต ได้เฉย
เก่งจังแป๊ง
ขอโทษทีไปเป็นมะเร็งจริงกองสนุกกองแกงไม่มับ เออ เออ
เอาแตง
เออ ได้
พี่บอกว่าพี่อย่าแพ้หนู บอกแม่
โอ้โห เสียงเขา
แต่ไม่
ถ้าเกิดมีเสียงรบกวน
แต่ไปเอายาแก้เวียนหัวในห้องพี่ พี่ต้องไปดิ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ มีเสียงรบกวน โอ้โห ดิก็ไปเป็นมะเร็งจริงกองสะระก็แกง
พี่บอก
มาลองกองแกงเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
แตงไม่ให้พี่อ่ะ แตงไม่ไปเอายาให้พี่อะ
มันได้เก้า
ห้ามให้ใครเล่นโทรศัพท์แม้แต่คนเดียว พี่บอกว่าพี่เวียนหัวเอายาให้ 2 เม็ดไม่ได้หรือไง
ขออภัยกับเสียงรบกวน
พี่ให้ 5 บาทก็ได้ 10 บาทพวกเนี้ย เพิ่มตังค์ให้แกเป็น 200 เลย
ขออภัยกับเสียงรบกวน
แต่หนูต้องการเดียว เออ พรุ่งนี้พี่เก็บตังค์ด้วยนะ เพราะพี่อยากได้
ได้ 200
มาดิ
เอายาให้พี่
จะ 99 แล้วอะ
น้ำแก้วนึงแล้วก็ช้อนแค่นั้น
ได้
ให้ไอ้แตงไปเอา ไอ้แตงเป็น
นะ
สี่พูดแล้วก็กลัวแบบ
อือ
คนเลาะ
อือ อือ อือ
เป็นลูกน้องหนู
อือ อือ
เดี๋ยวเอามาให้มั่งนะ
ได้ครับ
ให้แก 250 พูดจริง ไม่ได้ตอแหล
เอามาให้พรุ่งนี้วันเดียวนะ
ได้ เอายาแล้วก็เอาช้อนแล้วก็น้ำเย็นมาให้พี่แก้วนึง
อือ
แก้วพี่อะแก้วพี่
อือ
นะนะนะช้อนนะ
หนูไม่เอาตังค์ดีกว่า หนูขอแค่อย่างนึง คือพี่ต้องเอาตังค์ให้หนู
ชนะ
190 ให้ครบ
ได้
วันเดียว พรุ่งนี้วันเดียว
โชว์